มีคนเขาฝากบอกพี่ใหญ่ว่าทำไมหล่อจังเลยหล่อขึ้นหล่อวันหล่อคืน
ก็ไม่ได้เราอยู่เฉยๆไม่ได้แล้วตอนนี้
ฮะทำไมอ่ะ
เพราะ ว่า
ครับ
เชื่อไหมครับตั้งแต่วันแรกที่เจอกันจนถึงวันนี้ผมยังดูว่าไรอันดูดีขึ้นเยอะเลยใครเห็นด้วยปรบมือดังๆครับผม
ขอบคุณครับ
ตอนนี้ผมพยายามจะลดหุ่นให้เหมือนไรอันให้ได้
โดยวิธี
แต่คงจะอาจจะ
ลดหุ่นโดยวิธีการอะไร
ฮะ
วิธีการลดหุ่นของพี่ใหญ่คือไง
อ๋อถ้าเกิดลดหุ่นของพี่เหรอ ทำอะไรไม่ได้เลยน้องเอ้ยตอนเนี้ย
นอกจาก
ตอนนี้คือบอกตรงนะพี่เลิกบุหรี่ได้5 เดือนแล้ว
ครับ
ก็เลยต้องหาอะไรกินชดเชยขึ้นมา6 กิโลตอนเนี้ย
ไม่เป็นไรดีแล้วดีแล้ว
ให้น้องเป็นกำลังใจพี่เลิกหมดอะตัวเนี้ย
ภรรยาเขาชอบใช่ไหมล่ะ
โอ้ยถ้าเกิดน้องเป็นกำลังใจพี่นะพี่เลิกหมดเมียเบอร์พี่เลิกหมด
ฮะ จะเลิกเมียไม่อันนี้เป็นความในใจอยู่แล้วป่ะ เอาไปจับมือกัน ครับรักสาวสละแองนะรอก่อนรอก่อน รู้แล้วรู้แล้ว ขอบคุณครับขอบคุณครับ อ้าวทำไมไปจับมือกันแล้วล่ะขอบคุณครับ รู้จักกันเหรอ เป็นอะไรกันนะ เป็นอะไรนะ
เป็นอะไร
เป็นคนสุรินทร์
อ๋อไม่ถามว่าความสัมพันธ์เป็นอะไรกัน
อ้าวอยู่ๆก็ว่าอ้าวก็สาวสละแองเหมือนกันอ้าวจับกอดคอกันเลย ไม่ใช่ไม่ใช่ยังไงอธิบายมา
เออ
ต้องได้หมายถึงว่าต้องได้เหรอ
ไม่ใช่หมายถึงว่าเพลงที่ขอไว้ต้องได้
อ๋อ ขอบคุณครับ
แต่ว่าผมก็อยากจะรู้ไงว่าสองคนนี้เขาเป็นอะไรกัน เป็นอะไรกันก็ไม่รู้
อยู่ๆก็เดินมากอดกันอ้าวแล้วสาวสะแองมากอดกันเลย อะไรมาได้ไง ไม่แล้วเราเป็นผู้หญิงให้เขากอดได้ไง
เออ
ยังเป็นสาวเป็นนางอยู่เลย
นี่ครับช่วงนี้เป็นช่วงไรอันสอนน้องครับผม
น่าจะคิดมาก น้องโบใครเนี่ยใครน้องวิน้องวินะ
ไม่ใช่ของผม
อันนั้นนั่นนั่นนั่นขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ให้ร้องให้ได้นะอ๋อเป็นคนบ้านเดียวกันบ้านเดียวกัน แล้วสาวแสดงเหมือนกันอ่ะจะจัดให้เขาหน่อยไหมไหนๆเขาก็รักกันแล้ว ครับ เห็นไหม
ปรบมือตามจังหวะ
รักสาวสะแอง เต้นด้วยนะ เต้นใกล้ๆกันเต้นใกล้ๆกัน เผื่อมีทัน ขอบคุณครับ ไปแม่มาจ้าน้องจ้าลาโม อย่าเพิ่งโมโหคนงานที่ทางใหม่ โมยาทราบว่ามาจากไหน ไม่หาใครตามไปด้วยนะ มาเลี้ยง มาหน่อยหอมไม้ บอกหน่อยได้ไหมได้อะไรทานข้าว น้องไม่เห็นฝันเห็นแต่หน้าสาวไม่เด็ดไม่เอาถึง โอ้ รักเลี้ยงมองรังโมอยู่ ก็ชอบชูที่รักขนาดน้อง เลี้ยงลำมองมองเลี้ยงอย่างทอง สลันคงตรงนารักษาบ้านนา จงมองจงล้อล้วนเลยจงสอดชอ ตัวพี่น้อยยากจนคนไร้ค่า แต่รักจริงรักด้วยใจเสน่หา จะลันทนาไม่เท่ารักสาว รอแม่ กอดคอด้วยกอดคอด้วยกอดคอ จะได้แค่กันไหม รักกันไหมขอบคุณครับ จับมือจับมือจับมือ ได้มาจากน้องจากนาโม โมคนงามที่ถามไทย โอ้ยนา มาจากไหน ไปหาใครสามไว้ก็รวยนะ กลับมองบางเอ้ยเลี้ยงมาหน่อยหัวไม้ บอกหน่อยได้ไหมได้อะไรทานข้าว น้องไม่เห็นฝันเห็นแต่หน้าสาวไม่เด็ดไม่เอาขึ้นคอนโด จะเรียกมองกลาง ชูที่รักขนาดน้อง เลี้ยงมาต้องมองเลี้ยงอย่างทอง สลับมองตรงนารักษาบ้านนา อารมณ์จะร้อนว่าเลยจงสอดคล้องตัวพี่น้อยยากจนคนไร้ค่า แต่รักจริงรักด้วยใจเสน่หา จะลันทนาไม่เท่ารักษา รอแม่ ขอบคุณครับ อะไรนะ